ไหนพาทัวร์บ้านใหม่หน่อยดิ
ยังไม่ ยังไม่ อยู่เลย
ทำไมอ่ะ
อยู่ก่อน เปิดไงวะ เปิดเปิดไง เปิดไงวะ
อ่าเลื่อน บ้านหลังนี้สวยไหม
สวยไปเลย
ชอบไหม
ชอบ
ใครเอามาให้อะรู้เปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้จักเขาเหรอ
ผม
ฮะ
ไม่รู้รู้จักบ้านไหน
รู้จักคนที่ซื้อให้ไหม
ไม่รู้ว่า ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่เคยเห็นหน้าด้วย
อ่า
เขาก็มาคุยด้วยไม่ใช่เก๋
คุยที่บ้านเลยให้ ให้ตังค์ให้มูให้ตังค์
หืม เขาให้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ให้ตังค์ให้พันมี มีหลายไปเลย ได้แบงค์ยี่สิบสี่ใบห้าใบหลายหลายใบก็ได้ มันชอบมากกัน แบงค์พันไม่เอาอ่ะ แบงค์พันน้อย
ไงเอาแบงค์พันมันน้อย
อืม น้อย
ต้องเอาแบงค์ยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยไม่
พอดีมีทีมงานของพิมรี่พายเขาทราบข่าวจากสื่อ แล้วก็ได้เข้ามาช่วยเหลือ ด้วยการที่ว่านำบ้านของน็อคดาวน์ ในราคา สองแสนสี่หมื่น แล้วก็มีรถเข็นอีกหนึ่งคันใหม่กิบเลยค่ะ มาหนึ่งคันแล้วก็มีเงินสดมาช่วยอีก สามพันจ้ะ ให้กับนายอ่องและนายตี นายตีจะมีมีส่วนที่ว่ามีได้รถเข็นด้วยค่ะขอขอบคุณคุณพิมรี่พายจ้ะที่กรุณาเข้ามาช่วยเหลือในครอบครัวนี้ ขอบคุณค่ะคุณพิมรี่พายค่ะขอบคุณมากๆค่ะ